ล้อ Cyclone 165S สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Ton Bakery นะครับ ซึ่งวันนี้เรามารีวิวล้อ Cyclone 165s ซึ่งล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อที่ใหญ่กว่าไซส์เดิมมากพอสมควรนะครับ มากพอประมาณนะครับ มีฐานที่กว้างขึ้นมาจากเดิมมากอยู่นะครับสำหรับล้อ Cyclone 165s เป็นการพัฒนาเพื่ออัปเกรดสำหรับบอร์ด Meepo Hurricane นะครับที่สามารถนำล้อตัวนี้มาใส่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เต็มรูปแบบและสวยงามนะครับผมทำให้มีความเสถียรสูงสุดในบรรดาล้อเติมลมนะครับที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ Cyclone 165 มิลมีเสถียรภาพสูงสุดในบรรดาล้อเติมลมที่มีอยู่ทั้งหมด ซึ่งสร้างขึ้นสำหรับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ายางในและยางนอก ที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันทำงานร่วมกันเพื่อให้มีหน้าสัมผัสแบนกว้าง 65 มิลลิเมตรคุณภาพระดับพรีเมียมนะครับสามารถเพิ่มอายุการใช้งานนะครับหรือทำให้เพื่อนๆสบายใจได้นะครับว่าล้อตัวนี้นะครับจะไม่สึกง่ายนะครับ แต่ถ้าเราเล่นบ่อยๆ มันก็สึกแหละนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเราไปเจอตะปูนะครับก็ไม่รอดนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันให้ดูนะครับว่า feeling นะครับมันเป็นยังไงมันดีหรือมันไม่ดียังไงว่า carve ได้ไหมเลื้อยเป็นงูได้ไหมนะครับผมไปดูกันเลยครับ ในการเล่นของเจ้าล้อ Meepo Cyclone ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งในเรื่องการสั่นสะเทือนนะครับที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับ และผมได้เอาไปลุยทางวิบากมาแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ในการเล่นทางเรียบนี้นะครับ ถือว่าสบายเลยนะครับ และสาย carve นะครับ สาย carve สายเลื้อยนะครับ บอกเลยนะครับว่าล้อตัวนี้นะครับ ไม่มีปัญหาในการ carve นะครับผมสามารถซิกแซกได้ตามอำเภอใจเลยนะครับ และล้อเขานะครับให้ความใหญ่นะครับ เพิ่มความนุ่มนวลและการยึดเกาะที่ดีนะครับ เวลาลุยน้ำนิดๆนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไม่มีปัดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นล้อเดิมนะครับ ด้วยหน้าล้อที่แคบนะครับ อาจทำให้เวลาลุยน้ำเวลาล่อนท้ายนะครับ เอียงซ้ายขวาจะมีปัดกันบ้างนะครับ แต่ตัวนี้นะครับลุยน้ำนะครับ ไม่มีปัดเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ายางเขาดีจริง ๆ และมีคุณภาพนะครับ ด้วยหน้ายางที่สัมผัสได้เยอะกว่าพื้นถนนนะครับ ไม่ใช่แบบสัมผัสได้นิดเดียวนะครับ
Make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
ในการเล่นนะครับที่ผมได้ลองเล่นดูนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ทั้งความนุ่มนวลนะครับในทางวิบากยางพวกนี้ จริงๆมันไม่ใช่ยางทางวิบากนะครับ แต่มันสามารถลุยได้นะครับ มันเป็นยางแข่งทางเรียบนะครับผมที่เอาไว้แข่งเพื่อการยึดเกาะที่ดีนะครับ แล้วก็นะครับอย่างผมนะครับน้ำหนักน้อยนะครับ เล่นบอร์ดเจ้า Meepo Hurricane นะครับล้อเดิมนะครับล้อเดิมของมันเลยนะครับ อาจจะมีกระตุกตั้งแต่ ESC เก่านะครับสำหรับผมนะครับน้ำหนัก 50 นะครับผมเวลาเล่นเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ว่าล้อเดิมหรือ ESC เดิม ESC ใหม่นะครับ มันจะมีกึกกึกกักกักนะครับ แต่เพื่อนๆของผมนะครับที่ได้ลองนะครับ ไม่มีอาการที่กระตุกเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยน้ำหนักน้อยนะครับ มันจะมีอาการกระตุกนะครับ แล้วพอผมได้เปลี่ยนเจ้าล้อแต่งของเจ้า Meepo Hurricane ไปนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ อาการที่มีการกระตุกนะครับ หายไปเลยนะครับ เพราะน้ำหนักล้อนะครับ มีความหนักพอสมควรนะครับ แต่ออกตัวได้ซิ่งเหมือนเดิมนะครับ ในการเล่นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องสาย carve อะไรอย่างนี้นะครับ ล้อตัวนี้นะครับไม่ได้มีผลกับการ carve นะครับ ในการเล่นนะครับ ถ้าเราอยาก carve ได้เยอะใช่ไหมครับ เราก็ขัน bushing ให้มันอ่อนลงนะครับ แต่เรื่องทางตรงนะครับ อยากได้ประสิทธิภาพที่พอสมควรนะครับ ก็คือเราก็ไข bushing ให้แน่นนะครับ จะทำให้บอร์ดไม่ส่ายมากนะครับ ไม่ส่ายเลยดีกว่านะครับ ไม่ใช่ไม่ส่ายมากนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของเจ้าล้อ Cyclone ของ Meepo นี้นะครับ คือจุ๊บลมของเขานะครับจะกลับด้านมาอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งทำให้การเติมลมนะครับ ยากขึ้นนะครับผม อันนี้จะเป็นอุปกรณ์การเติมลมนะครับ จะมีแบบไฟฟ้าแล้วก็แบบตีนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวแปรงนะครับ ซึ่งหัวแปรงเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ ล้อหน้าเนี่ย ล้อหน้านะครับจะใช้เจ้าตัว 2 ตัวนี้ได้นะครับนี่2ตัวนี้ได้โดยไม่มีปัญหานะครับ แต่ ล้อหลังนะครับ นี่ ล้อหลังนะครับ มันจะ มีปัญหานะครับ ตรงที่มันมีอะแดปเตอร์ตัว สายพานตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันทำให้จุ๊บลมนะครับอยู่ด้านในนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับใช้การไม่ได้เลยนะครับ จะต้องใช้ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ นะครับ หัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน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 ถึงจะเติมได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเติมนะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเติมแบบ hardcore นะครับ ก็ ถอดล้อนะครับ ถอดเฟืองออกมาแยกให้มันเหลือแบบล้อหน้าอย่างนี้นะครับ ให้มันเหลือแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมลมได้เลยนะครับ คงไม่มีใครทำงั้นหรอกครับ หัวแปรงตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ100กว่าบาทนะครับ ซื้อหัวแปรงง่ายกว่านะครับ และท้ายคลิปต่อจากนี้นะครับ จะเป็นการเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ แบบยาวๆนะครับ แค่ฟังเพลงไปเฉยๆนะครับ จะไม่มีเสียงพากย์จากผมนะครับ แต่โดยรวมนะครับการเล่นเจ้าล้อ Cyclone ตัวนี้นะครับ ถือว่า ดีเลยนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาใหม่เพื่อประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ต่อเจ้าบอร์ด Meepo Hurricane ตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปรีวิวสเก็ตบอร์ดต่อนะครับ และใครที่สนใจเจ้าล้อ Meepo ตัวนี้นะครับล้อ Cyclone ตัวนี้นะครับ สามารถไปสั่งได้ที่ร้าน pskate นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ แถมตรงรุ่นเจ้าบอร์ด Meepo Hurricane นะครับ หรือทักเฟซส่วนตัวของพี่ภูผาได้นะครับ เขาเป็นเจ้าของร้าน pskate นะครับ ที่ผมได้ซื้อเจ้าบอร์ดไฟ SL 200 300 นะครับ แล้วก็ล้อ Cyclone ตัวนี้นะครับ ติดตามผมได้ทางเฟซส่วนตัวได้เลยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปรีวิวนะครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.